สวัสดีครับ พบกับ Koolcot อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูโครงการซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์ผนังกันความร้อนของ Koolcot เนี่ยไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของอาคารนะครับ ซึ่ง Koolcot ของเรานะครับก็มี product ในส่วนของบ้านสำเร็จรูปที่เป็นบ้านกันความร้อน แล้วก็ product วัสดุก่อสร้างประกอบด้วยส่วนของผนังกันความร้อน แล้วก็ฝ้ากันความร้อนนะครับ ซึ่งตัวผนังกันความร้อนของ Koolcot เนี่ยความพิเศษของมันก็คือภายในเนี่ยมีฉนวน ซึ่งทำจาก polyurethane โฟมโดยโฟมชนิดนี้นะครับเป็นโฟมสำหรับห้องเย็นซึ่งมีค่าสัมประสิทธิ์ต่ำทำให้กันความร้อนและเก็บอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่อมความชื้นทำให้มีการใช้งานที่ยาวนาน ในส่วนของภายในเนี่ยก็จะกรุด้วย smart board ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันคือลูกค้าสามารถนำไป decorate ได้ตามใจชอบเลยครับ ซึ่ง use case ที่จะพาไปดูนะครับก็คือเป็นส่วนของบ้านที่ลูกค้าเนี่ยเขามีแบบในใจอยู่แล้ว ซึ่งแบบที่เขาชอบจริงก็คือแบบ loft ของเราเนี่ยแหละโมเดลที่เรามีอยู่แล้วในแคตตาล็อกนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากจะนำไป modify เขาก็เลยอ่ะเอาของเราเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ใช้ผนังของเราเนี่ยด้านข้างและด้านหลัง ซึ่งเป็นส่วนที่โดนแดดโดนกันความร้อนนะครับ โอเคครับหลังที่เราเห็นแล้วนะครับว่าผนัง Koolcot เราเนี่ยมีข้อดียังไง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านลูกค้าที่โคราชว่าอ่ะพอเราเอาผนัง Koolcot เราไปใช้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Koolcot Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาดูบ้านลูกค้าที่โคราชนะครับ เป็นบ้านสไตล์ loft สองชั้น ยังไงก่อนจะไปดูบ้านฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวบ้านก็ เป็นบ้านที่ใช้วัสดุของ Koolcot ทำผนัง แล้วก็ ใช้รูปทรงล้อมมาจากตัว loft ที่เป็นตัวของ Koolcot นะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับก็เป็นอาคาร สอง ชั้นสไตล์ loft เชื่อมกับอาคารเก่า โดยที่ภายนอกเนี่ยก็จะมีส่วนนั่งเล่น ซึ่งประกอบด้วยเป็นลานอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีห้องน้ำสองชั้น โดยที่ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นกึ่งภายนอก เนี่ยครับสังเกตได้ว่าตัวกรอบเนี่ยจริงๆเป็นผนัง Koolcot นะครับ สามารถเอามาประยุกต์ได้หลายรูปแบบ ส่วนด้านในของผนังเนี่ยก็คือจริงๆเราสามารถตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบเพราะเป็น smart board สามารถกรุกระเบื้องกรุวัสดุต่างๆของ interior ได้ เดี๋ยวพี่หมู สำหรับภายในนะครับก็จะเป็น space loft โดยที่ว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโซน รับแขกก่อน โซนรับแขกจะมี pantry มีห้องเก็บของเป็น foyer เล็กๆ ก่อนที่เข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนของ ส่วนพักผ่อนจริงๆ และซึ่งเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำด้านนอก อ่ะด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านเนี่ยเป็นส่วนที่ใช้ผนัง Koolcot เยอะที่สุด เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ต้องการ privacy แล้วก็ต้องการกันความร้อน ตัวผนังเนี่ยเป็น smart board ภายนอก เป็นแผ่นเชอร่าเซาะร่อง ตรงกลางเป็นฉนวน พี ยู แล้วก็ภายในเนี่ยเป็น smart board ซึ่งสามารถที่จะกรุ ในส่วนของวัสดุ interior แล้วก็งานตกแต่งต่างๆได้ สำหรับชั้นสองนะครับก็เป็นส่วนของห้องนอน ซึ่งเชื่อมกับ loft space ชั้นล่าง โดยที่ว่าชั้นสองเนี่ยเป็นชั้นที่โปร่งโล่งแล้วก็มีกระจกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ใช้ผนัง Koolcot ด้วยเช่นกัน ซึ่งสังเกตว่าส่วนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นด้านหลัง ซึ่งเป็นด้านหลังเตียง แล้วก็ฝั่งห้องน้ำซึ่งส่วนนี้ มันจะมีความร้อนมีอะไร แต่ว่ามันก็ต้องการกัน privacy ด้วย เพราะงั้นจึงใช้ผนังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็กรุทับด้วยวัสดุ interior ครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณปุ้มนะครับ เป็นเจ้าของโครงการก็อาจจะขอให้คุณปุ้มช่วยเล่าความประทับใจที่ร่วมงานกับทาง Koolcot หน่อยครับ
ครับ พอดีว่าได้รู้จักกับทาง Koolcot เนี่ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมร้านกาแฟที่ รู้สึกจะหนองแขมใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับก็
คูคอตคาเฟ่
มีความประทับใจว่าน่าจะเอา concept นี้มาใช้ที่ปากช่อง ซึ่งที่ปากช่องเป็นบ้านที่แบบ กึ่งพักผ่อนกึ่งตากอากาศเนี้ยครับเป็นที่อยู่ของครอบครัวด้วยก็เลยอยากจะให้มันมันเข้ากับ concept ของกึ่ง ที่พักกึ่งที่รับแขกเนี้ยครับ ทีนี้ทาง Koolcot ก็ มาช่วยดูเรื่องของการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างตั้งแต่เริ่มแล้วก็มีความใส่ใจ ในเรื่องของการ รายละเอียด เพราะว่าตั้งใจให้ กันแดดกันฝนแต่ว่าก็โปร่งโล่งไปในในคราวเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็งานออกมาประทับใจครับก็ทั้งทีมงานแล้วก็คุณคริสที่ช่วยดูแลเรื่องของแบบมีความใส่ใจมาก ผมก็ อยากจะแนะนำ ท่านที่มีความสนใจในเรื่องของผนังเย็นนะครับว่าเป็นเป็นเรื่องที่ทันสมัยด้วยแล้วก็เข้ากับยุคสมัยนี้ด้วยครับประหยัดต้นทุนด้วยหลายๆอย่าง ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ